บอกรหัสเมื่อกี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีของเข้านะคะนี่เยอะมากนะคะ ตัวที่เห็นตรงหน้าก็จะเป็นพวกบูทล้องานขายดีของที่ร้านนะ
โอเคครับผม
แล้วแล้วถึงตรง
นี่เลยค่ะก็จะมีหลายสีตามนี้
ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
นะคะ มีแดงมีประมาณเจ็ดสีนะคะทุกคนบูทล้อมีสามรุ่นเวฟร้อยสิบ
หนูก็เลยไม่มั่นใจ
ไอ ร้อยยี่สิบห้า อาร์ ร้อยยี่สิบห้า เอส นะ ใครสนใจนะคะ แคปรูปทาง inbox เพจนะคู่ละร้อยส่งฟรีจ้าเพราะโอนแถมฟรีสติกเกอร์ร้านให้นะคะ
โอ้โหวันนั้นไปเยอะด้วยนะ
อยากดูสีไหนลูกค้าทัก inbox ละกันเดี๋ยวส่งรูปให้ดูค่ะ